สวัสดีค่ะโค้ชพีวันนี้แบ่งปันในแบบเสื้อของแขนเป้านะคะก่อนอื่นเราก็หาเส้นสาบก่อน ถ้าเราต้องการมีปกเราก็หาเส้นสาบเส้นแรกนี้ก่อนนะคะ พอได้เส้นสาบแล้วเราก็สร้างเสื้อปกติก็คือยาวหน้า บ่าหน้า แล้วก็เส้นอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ เมื่อเราได้ทุกเส้นเราก็ขีดไป อันนี้คือเส้นบ่า อันนี้คือเส้นคอ เส้นอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ นี้นะคะ เมื่อได้เสร็จเราก็วัดคอตามปกติ อันนี้โค้ชพีย่อมาให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดๆในภาพที่รวมๆเลย ก็เราก็วัดมาเลยเจ็ดเซน เจ็ดเซน วัดมาเจ็ดเซนแล้วก็ตั้งฉาก ขึ้นไปเจ็ดเซนเหมือนกัน แบ่งครึ่ง เมื่อแบ่งครึ่งเสร็จเราก็ตีเป็นเส้นไหล่ เส้นไหล่ปกตินี่นะ เป็นเส้นดินสอ มาได้เสร็จปุ๊บ ตรงไหล่เราก็ได้สิบสองเซน เราก็วัดไปสิบสอง บ่าหน้าก็สิบสอง ก็ขีดวงแขนไป แบบนี้ ขีดวงแขนแบบนี้ ตรงนี้ก็ตั้งฉากออกมาแบบนี้ เมื่อได้วงแขนเสร็จแล้วก็ข้างเราก็วัดไป เราบวกแปด เราได้เท่าไหร่เราก็บวกไปนะคะ บวกแปด สะโพกก็บวกแปด แล้วก็ตีเส้นนี้ไป ก็ได้เส้นนี้ปุ๊บ แล้วก็โค้งวงแขน วงแขนแล้วก็ใช้ไม้โค้ง โค้งไป นะไม้โค้งแขน ก็โค้งตามนี้ไป เมื่อได้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะได้รูปร่างแบบโครงเสื้อปกติ ทีนี้เรามาทำแขนกัน เราวัดจากจุดไหล่นี้เลยนะคะ จุดไหล่ลงมาครึ่งเซน เราก็ตีให้มันวงโค้งไว้ ตีเส้นโค้งไว้ก่อน เมื่อได้เจ็ดเซนปุ๊บ ตรงนี้ วัดมาสองเซนครึ่ง อันนี้สองเซนครึ่งนะ แล้วก็ติ๊กไว้ ติ๊กไว้ตรงนี้ ส่วนข้างนี้เราวัดลงมาเก้าเซน ไม่ได้เก้าเซนแล้วก็ติ๊กไว้ แล้วเราก็ขีดแบบโค้งๆนิดนึง แต่ตรงนี้เราจะเข้าแขนนะ ตรงนี้ปุ๊บ ไม่ได้ตรงนี้ปุ๊บ เราตั้งฉากขึ้นมา ตั้งฉากขึ้นมาจากตรงนี้วัดขึ้นมานี่สองเซน ไม่ได้สองเซนปุ๊บ เราก็โค้งอีก เราใช้บรรทัดโค้งอ่ะ เนี่ยโค้งแบบเนี้ย ตีโค้งมานี้เลยนะคะ ปึ๊บมานี้ ไม่ได้เสร็จ เราตี ตีฉากลงมาอีก มาเป็นเส้นนี้ วัดจากจุดที่ที่ฉากขึ้นมาเนี้ยสองเซน ต่อจากตรงนี้มาเป็น เก้าจุดห้า ไม่ได้ เก้าจุดห้า เราฉากขึ้นไป เป็นปลายแขน ปลายแขนของเรา สิบสาม เซน เราก็ติ๊กไว้ เป็นชิ้นหน้า แล้วเราก็ฉากกลับมานี้อีก ตรงนี้นะคะ เราก็ฉากขึ้นมา ปึ๊บ เพื่อมารับกับตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะตีโค้งขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็มารับกัน เราก็จะได้ชิ้นหน้า อันนี้คือ คือไหล่แบบเลยออกมาเป็นชิ้นหน้าแขนยาวมาเลย ช่วงนี้จะเป็นแขนเป้า ตรงนี้จะเป็นชิ้นหน้า เราจะได้ชิ้นหน้าแบบนี้ละ คราวนี้เราจะมาทำชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราจะใช้สีแดงนะคะ ชิ้นหลังเราก็วัด วัดยาวหลังขึ้นไปต่อจากเส้น เส้นคอขึ้นไป ยาวหลังเราต่างกันเท่าไหร่ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเราจะมียาวหลังที่ต่างกันใช่ไหมแล้วก็ของเรามันจะต่างกันแค่ห้าเซนเราก็วัดขึ้นไปห้าเซนพอได้ห้าเซนเราก็ติดไว้แล้ววัดความสูงของช่วงเนี้ยขึ้นไป สองจุดห้า ส่วนความกว้างของคอก็เป็น เจ็ดจุดห้า นะคะก็ขีดไป เจ็ดจุดห้า ก็ขีดเป็นเส้นสีแดงนี้ สูงขึ้นไป แล้วมันจะมีความต่างระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังของตัวที่ต่างกันหนึ่งเซนแล้วก็ติดไว้หนึ่งเซนแล้วก็ตีมานี่ แล้วก็ขีดตามมาเลยเราห่างเท่าไหร่หนึ่งเซนเราก็ขีดตามเข้ามาหนึ่งเซนแบบนี้เราก็จะได้ชิ้น หลังก็จะได้แขนและชิ้นหลังอันนี้เรามาทำเป้าเป้าของเรา เป้าของเราเราก็วัดจากจุดนี้มาถึงนี้แล้วก็ตีฉากไว้ก่อนตรงนี้เลยนะคะ ฉากไว้อย่างนี้ตรงนี้ได้เท่าไหร่สิบเอ็ดเซนครึ่งเราก็ขีดมานี่ อันนี้ก็สิบเอ็ดเซนครึ่งเราก็ขีดมานี่ ส่วนความกว้างตรงนี้ สิบสองเซน ตรงนี้นะสิบสองเซนเราแบ่งครึ่งก็เป็นหกเซน ตรงนี้ก็ตีเส้นตรงมานี้ เราวัดจากจุดนี้เลย จากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่าไหร่ ได้ยี่สิบเซนเราก็ใส่ไปตรงนี้ยี่สิบเซน ยี่สิบเซนกว้างสิบสองเซนแล้วก็ตีมา เราจะได้เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วเราก็เอามาแทรกเป้าตรงนี้ ชิ้นนี้เรามาแทรกตรงนี้นะคะปักตรงนี้แล้วก็เอามาแทรกส่วนปลายแขนเราเบิ้ลเราเบิ้ลเราก็ทำปลายแขนเท่าไหร่แล้วก็วัดความกว้างของปลายแขนแล้วก็มาทำเป็นสันทบผ้าเฉลียง ก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ขีดความยาวเท่าไหร่เราก็ขีดไปเลย ใหญ่เท่าไหร่ใหญ่ สองนิ้วเราก็ใส่ความใหญ่ไป สองนิ้วแล้วเราก็เอามาต่อปลายแขนเบิ้ลเป็นว่าเสื้อของเราอ่ะจะเป็นแขนเป้าแขนยาวก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะ